สวัสดีครับเพื่อนๆชาว One Piece แล้วก็ Pirate Sea of Storm นะครับผม วันนี้มากับกาชาอีกแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ผมเก็บสะสมไอ้ตัวแดงเนี่ยนะครับ 200 กว่าใบแล้ว เดี๋ยวได้เวลามาเปิดกัน แล้วก็ ตั๋วทองด้วยนี่ ตั๋วทองผมมี 62 ใบนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกัน วันนี้เป็นวันที่แพท ไคโดเข้าด้วยนะครับ เผื่อจะ สุ่มได้ไคโดกับเขาบ้างนะครับ <laughs> อยากได้เหมือนกันนะครับ อยากได้ไคโดนะ เดี๋ยวเราไปดู rate กันว่า ไคโดเนี่ย โอกาสได้เท่าไหร่นะครับ นะ อันนี้มันเป็น Superior Summon นะ อันนี้ Basic อ๋อ ไหนขอดูหน่อย ถ้าเป็น Basic Summon เนี่ย Basic Summon น่าจะได้น้อยอยู่แล้วนะ อะไรเนี่ย Basic Summon โอกาสได้ไคโด 0.001 ปล่อยไปเถอะอันเนี้ยนะ อันนี้มันปกติ อันนี้มันก็เกลืออยู่แล้วนะ ได้แต่พวก อะไรอ่ะ 1 ดาว 2 ดาวอยู่แล้วนะครับ อันนี้Friend Summon นะ Friend Summon Friendship เอ๊ะ Friend นี่ก็มีโอกาสได้เหรอ ขอดูหน่อย 0.002 <laughs> แล้วอันนี้อ่ะ อันนี้คือปกติที่เราสุ่มกันนะครับ ได้อะไรบ้าง Superior Summon ไคโดอยู่ไหนเนี่ย 0.006 อ๋อ นี่โอกาสมันได้น้อยกว่าคาตาคุริอีกนะเนี่ย อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว เมื่อก่อนคาตาคุริอ่ะ มันเป็น 0.006 ถ้าจำไม่ผิดนะใช่ไหม แต่พอไคโดมาเนี่ย คาตาคุริมันก็เลย rate มันเลยเพิ่มขึ้นมา ไคโดกลายเป็น 0.006 แทน อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง นี่ถ้ารอตัวเทพตัวใหม่มา ไคโดน่าจะกลายเป็น 0.012 ป่ะ <laughs> ถ้ารอ patch หน้ามา ไคโดอาจจะโอกาส rate เพิ่มขึ้นนะครับ <laughs> อันนี้เดานะ ไม่แน่ ไม่แน่ ไม่รู้เหมือนกัน อ๋อ โอเค โอเค แล้วถ้าเป็นอันนี้อะ Score Summon 0.1 โอเค โอเค แล้วถ้าเป็นตั๋วทองอ่ะ ขอไปดู rate ตั๋วทองหน่อยสิ rate ตั๋วทอง 0.05 โอ้ ไม่มีหวังเลยว่ะ <laughs> โอกาสได้มันริบหรี่เหลือเกิน เรามาสุ่มอะไรก่อนดีอะ สุ่มตั๋วทองก่อนแล้วกันนะครับ เออไม่เอา ตั๋วทองผมอยากเก็บไว้ก่อนว่ะ ขอสุ่มตั๋วแดงก่อนแล้วกันนะ อ่ะ ตั๋วแดง200ใบนะครับ ตั๋วแดง200ใบ มาเริ่มกันเลยนะครับ สาธุอยากได้ไคโด มา ไคโด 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 นี่กด1กด10ทีก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 เฮ้ยผิด โอ้ผิดตัวชิบหายแล้วกดผิดเฮ้ย90 กดไปกดโดนหนวดขาวอ่ะ แย่แล้วทุกคน นะเราต้องไปที่ เรามาเยี่ยมชมปราสาทไคโดก่อนแล้วกัน มา ไคโดนายต้องมาแล้วล่ะ ไปตีบอสก่อน เพื่อความเป็น สิริมงคลอีกแล้ว นี่ตีบอสไปรอบนึงอีกรอบหนึ่งรอบหนึ่ง ตีบอสไปอีกรอบหนึ่งโอเค ไปครับเรามาเริ่มสุ่มกันดีกว่า มา ครั้งที่1ครับ เนี่ยครั้งที่1ก็แตก ริวมะ เฮ้ยอยากได้อยู่เหมือนกันว่ะ เฮ้ยผมอยากได้ริวมะอยู่ เฮ้ยครั้งแรกก็ไม่แย่นะ เค็มเกลือ ไปต่อ มิสเตอร์วันมิสเตอร์วัน <coughs> ลุ้นๆหน่อยลุ้นๆคัดจัง
なかなか筋の通ったやつもんだ。気に入った。
อีวานความสวัสดี <laughs> มิสเตอร์วันคูโระโหเค็มจัดเลย อาชูร่าตัวเดียวเลยเหรอ <laughs> อาชูร่าอีกแล้วโซโล
俺は三刀流なんだ。お前には
อาโอคิยิ
まだこのステージは早すぎるよ。
ก็ยังดีนะ ได้หนึ่งตัวก็ยังดี มิสเตอร์วันอาลอง ไอซ์เบิร์ก บอนเคล ไคโดอะลูก คุโระบรูโน่เบิ้ลซูเกอร์โอ้โหเกลือทั้งนั้น วาโป มิสเตอร์วัน วีวี แคลิเฟอร์ ได้5ดาวแต่ตัวเกลือๆทั้งนั้นเลยวะ อยากได้แชงคูดอะจะเอามาอัพตัว
ルフィには手焼くだろうが、よろしく頼むよ。
ซาโบ เอาเป๋าเต็มไปย่อยก่อน เดี๋ยวนะ คือไม่รู้จะย่อยตัวไหนด้วยไงประเด็น ผมควรจะย่อยตัวไหนดีอะ ผมกดผสมไปดีกว่าไหม ขอดูก่อนแป๊บนึงนะ ถ้าผมกดผสมตัวไปมันจะดีกว่าไหม ผมกดผสมตัวไปแล้วกันนะผมว่าน่าจะดีกว่านะครับ โอเคผสมไปก่อน โหริวม้าก็อยากปั้นว่ะทุกคน อินาซึมะ ไม่เป็นไร กินเข้าไปให้หมด กินเข้าไปให้หมด จะได้เปิดต่อได้ โอเค อัพลุงอีกแล้วกัน พอยังเนี่ย น่าจะพอแล้วนะ โอเค เฮ้ย มีใครส่งอั่งเปามา โอ้โห มา ขอบคุณครับ ขอบคุณครับทุกคนที่ส่งอั่งเปามา <laughs> ไปเราไปเปิดต่ออีกนิดนึง ลองเกอร์ โอ้โห เกลือว่ะ อือหือ อุ้ย
年を取ったかな。
โอ้ย แต่ฟูจิโทระเหรอ ฟูจิโทระผมดาวส้มไปแล้วว่ะ
お前らじゃ俺の相手は務まらん。
เฮ้ย ไอโซโลนี่ไม่ค่อยได้นะ ได้ตัวแรกเลยปะเนี่ยผม ผมรู้สึกว่าได้มันยากมากเหมือนกันนะ
おったからおったから。
บีวี่นี่ก็มาบ่อยนะครับ <laughs> เรื่อยๆรอบสุดท้ายแล้วดิเนี่ย โอ้โห หมด ไม่มีนี้ต่อยนิดนึงปะ ได้ตัวอะไร การันตี 5 ดาว
いいわよ。
นามิกันไลน์
どこへでも連れてってあげる。
ได้3ตัวครับทุกคน
<laughs>
โรบิน โรบินนี่ก็ผมว่าได้ยากนะ
楽しみね。
ผมไม่ค่อยได้นะ โรบินนี่สำหรับสายพวกเลือดลดนะครับสาย
俺様が本気を出せばイチコロよ。
อะไรวะ เลือดไหลเนี่ย เก่งอยู่นะครับ เก่งอยู่ เอ้า เต็มอีกแล้วเหรอ?
ปั้นไป <coughs> ปั้นต่อ โอเค ไปเปิดต่ออีกนิดนึง <laughs> ยังจะเหลือติ่งมาให้เปิดอีกตัวหนึ่งนะแหม วีวี่อีกแล้วนะครับ <laughs> ตัวเกลือปะเนี่ย ไอ้นี่เปิดดีไหมเนี่ย โหอยากได้แชงคูดไม่ได้แชงคูดเลยทุกคน เดี๋ยวนะได้อีกกี่ตัว 30 กว่าตัว เอาไงดีอะ เปิดตัวทอง เดี๋ยวเปิดตัวทองต่อไปเลยแล้วกันนะ เดี๋ยว เมื่อกี้ผมตั้งใจจะ เดี๋ยวผมจะปั้นชอปเปอร์ต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะปั้นตัวชอปเปอร์ต่อ อับซาลอม ช่องพอยัง อีกนิดนึงอีกนิดนึง ขออีกนิดนึงนะครับ เนี่ยปั้นวีวีไปเลย วีวี วีวีดาวม่วงไปแล้ว โอเค พออย่างน่าจะพอละอีกตัวหนึ่ง ริวมาแล้วกันนะ อยากปั้นอยู่ โอเค น่าจะพอแล้วนะครับ โอเค พอแล้ว เดี๋ยวผมไป อัพของก่อน โอ้ย ได้มาอีกเต็มเลยว่ะ ชิบหายได้มาอีกเต็มเลย โห ช่องไม่พอว่ะ นี่มัน โห โหดร้ายมากครับ ไม่กล้ากดต่อเลยทุกคน เรามีตัวอะไรเยอะสุด ซาโบ้เหรอ โอเค โอเค งั้นเดี๋ยวอัพ double figure ไปเลย อัพซาโบ้ไป น่าจะพอแล้วนะ โอเคทุกคน ได้เวลาแล้ว เดี๋ยวเรามาเปิด ตั๋วทองกันนะ มี 72 ใบนะ อยากได้ไคโดอ่ะ <laughs> จะได้ไหม 0.05% ครับ มาเริ่มกันดีกว่า 72 ตัวนะ 1 ไป เกลือไปแล้ว 1ไป เซนโทมารุ เปิดไป 10 ใบ เปิดไป 10 ใบนะครับ ได้เซนโทมารุมัน 1 นะ ไปต่อ 10 ใบนะครับ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 อีก 10 ใบได้อาโอคินะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอ้รอบนี้เกลือว่ะไม่ได้เลย ไปต่อครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9โอ้โหเกลือจัดเลยว่ะ 20 ตัว 20 รอบได้หนวดดำมา1ตัว ไปต่อไปต่อ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ได้ S มา1ตัวโอเค 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ๋อเมื่อกี้ได้รุจิใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะมันได้รุจิมาตัวหนึ่ง 1 2 3 4ให้หมดเลยแล้วกัน 5 6 7 8 9 10 11หมดแล้วโหเกลือจัดเลยรอบสุดท้าย โอ้โหหนักมากครับทุกคน เกลือหนักมากครับ เดี๋ยวนี้ผมไว้ก่อนแล้วกันนะ อันนี้ผมไม่แนะนำให้สุ่มไอตัวพวกนี้นะหมายถึงว่าไม่แนะนำให้สุ่มทหารเรือกับ Emperor นะเพราะว่ามันใช้แต้มเป็น2เท่าเลยผมว่าไม่คุ้มเลยอะ ผมว่ามันเยอะไปอะ ไปสุ่มตัวอื่นดีกว่า <laughs> โอเค โอเคน่าจะหมดแล้วนะครับก็ได้มาประมาณนี้อ๋อมันอยู่ในอ๋อมันอยู่ในนี้โอเค โอ้ สุ่มอันนี้ต่อด้วยได้ไหม สุ่มนี้ต่ออีกนิดนึงอยากได้เนี่ย ไคโด <laughs> ไคโดไหมล่ะ มีไหนให้สุ่มอีกไหม นี่ไงผมมี อุ้ยสุ่มได้16ตัวเลยเหรอ เอาเลยแล้วกันนะ มา16ตัว16ตัว เกลือ <laughs> เกลือทั้งนั้น นี่มันเกลือทั้งนั้นเลยนี่หว่า16ตัว <laughs> หมดแล้วนะเนี่ย หมดแล้วทุกคนหมดแล้ว <laughs> โอเค น่าจะหมดแล้วครับ ไม่เหลือละ โอเคครับผม ก็สำหรับกาชาวันนี้ น่าจะหมดแล้ว ไม่ได้ไคโดนะ เสียใจมากเลยว่ะ มันน่าจะต้องไปเปิดกิจกรรมเอาแหละ มันต้องแบบให้มันได้การันตีอ่ะ เอาแต้มเกลือไปแลกอะไรเงี้ย ผมว่าจะต้องรอเนี่ยครับ วันที่ 23 ถึง 29 นะ มันน่าจะมีแบบ ให้เอาอะไรไปแลก เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้อ่ะ มันต้องซื้อเอา ถ้าตอนนี้อยากได้นะครับ ใช่ไหม ต้องซื้อเอา อันนี้ปะ ใช่ไหม หรือมันหมดแล้ววะ ตอนแรกมันมีให้ซื้อนะ แต่เหมือนจะหมดไปแล้ว ผมไม่ได้ซื้อมานะครับ โทษที ผมไม่ได้ซื้อมา ถ้าตอนนี้อยากได้ก็ต้องซื้ออันนี้เอาอะ ต้องซื้ออันนี้เอา ซึ่งตอนนี้ไม่มีแบบซื้อเราได้เลยแล้วนะครับ ไม่มีแล้วนะ โอเคครับผมก็สำหรับกาชาวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไม่มีดวงนะ <chuckles> โอเค ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ